สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับเช้าวันใหม่นะครับผม วันอาทิตย์ที่14กุมภาพันธ์2564นั่นเองนะครับผม วันนี้ครับเป็นวันวาเลนไทน์นะครับผมวันแห่งความรักนะครับนะทั่วประเทศนะครับผม ครับข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวก็ ออกอากาศ ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ อันนี้ก็ ถ่ายทอดสดนะฮะ ก็มาร่วมนะฮะ ก็ความแสดงความรักนะฮะวันที่14กุมภาพันธ์2564นั่นเองนะครับผม นะฮะก็สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านแล้วก็ชาวอำเภอบ้านผืออำเภอใกล้เคียงนะครับแล้วก็ทั่วประเทศเลยนะครับผมวันนี้วันสำคัญอีกวันหนึ่งนะฮะ ก็มอบความสุขมอบความรักให้กับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับผมนะฮะ สถานีบ้านผือทีวีนิวนะฮะวันนี้ออกอากาศเป็นครั้งแรกนะครับช่วงเช้าๆนะครับผมก็ ไม่ยาวเท่าไหร่ครับผมก็มีจำกัดเวลานะฮะ กับเช้าๆก็สวัสดีชาวตลาดเช้านะฮะติดกับสถานีตำรวจภูธรบ้านผือแล้วก็ตลาดนิยมนะครับติดกับโลตัสนั่นเองนะครับผมนะฮะแม่ค้าแม่ขาย นะฮะที่ขายอยู่ในตอนนี้นะฮะดูสดอยู่ในตอนนี้นะครับผมนะฮะติดตามหลายๆช่องทางนะครับผมเพจ Facebook นะฮะแล้วก็ YouTube นะครับ Google นะฮะแล้วก็ เว็บไซต์ www.banphuetvnews.com นั่นเองนะครับผม เช้าวันใหม่วันนี้ก็ เรามีพูดเรื่องความรักนะฮะวันนี้ความรักล้วนๆก็ว่าอย่างนั้นก่อนจะมาพูดถึงเรื่องความรักนะฮะก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรนะครับผมตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีชุดแบบฟอร์มชุดทำงานและชุดไทยนะครับฝีมือปราณีตนะครับร้านอยู่ที่ ถนน ช่วงถนนชนบทบำรุงนะตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาคมนั่นเองร้านเปิด6 โมงเช้าปิด6 โมงเย็นนะฮะ แล้วก็ จำหน่ายกรอบรูปทุกชนิดนะครับผมนะฮะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอมือถือของท่านนะครับผมแล้วก็ถ่ายเอกสารสีขาวดำส่งแฟกซ์ส่งเมลปริ้นงานนะฮะถ่ายรูปด่วนครบวงจรนะฮะด้านไงสงสัยยังไงก็กิ้งกลางได้นะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมวราพรพาเที่ยวใน YouTube นะครับแล้วก็เพจ ก็วราพรห้องเสื้อนะครับผมขอฝากไปด้วยนะครับ ขอฝากไว้ด้วย นะฮะหมูแหนมสดนะฮะของคุณวิไลนั่นเองนะครับผมแบรนด์สินค้าแม่ทำลูกขายบริหารงานโดยคุณวิไลนันอภัยนั่นเองนะครับผมนะฮะ นี่ครับผมเรื่องความรักนะครับ ดีเจจ๊ะเอหรือว่าคุณสวัสดิ์คือพี่หมายก็มีความรักนะครับความรักคือการให้ความใส่ใจสำคัญที่สุดนะครับผมต้องขอบคุณผู้บริหารและผู้จัดการบ้านผือทีวีนิวนะครับข่าวท้องถิ่นนะครับคุณวราพรเขมสัจกุลนั่นเองนะครับผมนะฮะก็แสดงความเคารพและนับถือนะครับผมโดยความรักและความห่วงใยนะครับ ก็ขอให้คุณวราพร นะฮะเขมสัจกุลจงมีแต่ความสุขนะครับความรักในวันนี้นะขอให้ รักยืนยาวตลอดไปนะครับ วันอาทิตย์ที่14กุมภาพันธ์2564นี้ จง ก็มอบให้คุณวราพรเขมสัจกุล นะครับก็มีความสุขความรัก ยั่งยืนนานนะครับถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับผมตลอดไปนะครับผมนะฮะ ก็ขอขอบคุณแล้วก็ส่ง ความรักให้มิตรรักแฟนเพลงแล้วก็ชาวตลาดนิยมตลาดเช้า นะครับผมในอำเภอบ้านผือแล้วก็อำเภอใกล้เคียงทุกๆท่านเลยนะครับผม นะฮะความรักคือการให้ความใส่ใจสำคัญที่สุดนะฮะอาทิตย์ที่14กุมภาพันธ์2564นี้ มาวันนี้หวานแหววบางคู่นะครับก็ไป เที่ยวนะฮะช่วงนี้ก็เที่ยวไม่ได้นะฮะบางทีก็อยู่ในบ้านก็จัดสถานที่จำลองสถานที่นะครับผมก็ไปสวีทกันอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็การจดทะเบียนด้วยนะครับ14 กุมภาพันธ์นี้ก็ บางท่านบางจังหวัดก็จัดงานนะฮะ จดทะเบียนสมรส ก็ว่าอย่างนั้นนะฮะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับผมแต่ช่วงนี้เขาคงจะไม่ได้จัดนะฮะเนื่องจากโควิด นะฮะโควิด -19 นั่นเองก็ไม่เป็นไรไม่มีอุปสรรคนะฮะจัดที่บ้านนะครับผมจัดที่บ้านเอา เราก็จำลองสถานที่อยู่ที่บ้านก็ได้นะครับผมนะ แหมวันนี้ดีเจจ๊ะเอ๋หรือว่าคุณสวัสดิ์เครือเป็นหมายก็ดีใจนะครับผมได้มาออกอากาศไปทั่วโลกเลยนะครับวันสำคัญนะครับ วันแห่งความรักนะครับผมนะฮะส่วนตัวดีเจจ๊ะเอ๋เองนี่ ก็มีความรัก นะฮะ ความรักความสามัคคีก็ว่าอย่างนั้นสิ่งดีๆที่มอบให้ นะฮะ มอบให้คนที่เรารัก เราจะรักตลอดไปนะครับ สิ่งที่ไม่ดีนึกผลักไปเอาสิ่งที่ดีๆเข้ามาแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับกับครอบครัวนะครับความใส่ใจนี้ สำคัญมาก นะฮะกับครอบครัวนี้สำคัญมากนะครับผม ก่อนจะให้ความรักกับคนอื่นต้องให้ความรักกับตัวเองก่อนแล้วก็กับครอบครัว นะฮะให้สำคัญที่สุดก่อนจะไปมอบความรักให้กับครอบครัวอื่นๆนะครับ นะฮะ ก็เป็นอย่างนี้นะครับผม เด็กเจ๊อย่าซีเรียสนะเรื่องความรักเขาก็ซีเรียสนะซีเรียสอยู่ในใจซีเรียสแบบไหนซีเรียสแบบมีความสุข <laughs> นะครับผมโอเค แม่วันนี้ดีใจนะครับจัดรายการเสร็จก็จะไปเปิดร้านนะครับนะ เปิดร้านเพื่อ ต้อนรับลูกค้าแล้วก็วันนี้วันพิเศษมากเลยเปิดนี้ลูกค้านี้มาทำนี้จะก็ ลดให้พิเศษเลยนะฮะ ลดให้พิเศษเลยในวันแห่งความรัก นะครับผม นะฮะ ก็วันนี้ไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องอะไรนะครับเอ่ยถึงเรื่องความรักอย่างเดียวนะครับผม นะ ไม่ความรักไม่มีอะไรขวางกั้นก็ว่าอย่างนั้นขวางกั้นไม่ได้นะเรื่องความรักก็ว่างั้นนะครับผม อุปสรรคมีมากมายแล้วก็ ผ่าขวากหนาม หนามอะไรเหรอ หนามกุหลาบครับ หนามกุหลาบ กุหลาบนะครับผมเพื่อปกป้องให้กุหลาบดอกนี้ ได้เดินไปด้วยสง่างามไม่มี เหลือบไหลจะมาใกล้ๆไม่มีครับ นะครับผมก็อย่างนี้แหละครับการปกป้องนี่คือความรักอีกอย่างหนึ่งนะครับผมหลายๆแบบนะฮะ นะครับผม ตัวอย่างก็มีให้เห็นมากมายนะครับ วันนี้อาทิตย์นี้จะไปเที่ยวไหนดีเจเจเอ็มไม่ได้ไปเที่ยวนะครับวันนี้งดนะฮะ เนื่องจากโควิด -19 กลัวเพราะว่าอย่างนั้น กลัวโควิด -19 จะมีความรักวันที่14กุมภาพันธ์เลยไม่ไปครับอยู่ที่บ้านนะครับรักบ้านเป็นห่วงบ้านรักครอบครัว นะครับผม จะทำสิ่งไหนก็คิดนึกถึงครอบครัวไว้ก่อนนะครับผม ไม่ใช่ว่าวันที่14กุมภาพันธ์2564นี้ความรัก มีวันเดียวไม่ใช่ครับมีทุกวันตลอดไปเลยนะครับผมอันนี้เขาแสดงให้เห็นความสำคัญแล้วก็ วันที่14กุมภาพันธ์2564นี้เขาให้ เป็นวันแห่งความรักนั่นเองนะครับผมทั่วประเทศนะครับเอาวันนี้หมดเวลานะครับผมนะฮะหมดเวลา ก็ขอขอบคุณร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรนะครับผมนะฮะห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋ นะฮะ แล้วก็ คุณวราพรพาเที่ยวนะครับผมแหนมสดคุณวินะครับผมนะฮะให้การสนับสนุนในเช้าวันใหม่นี้นะครับผมนะฮะ ก็หมดเวลาลง นะครับผม2 โมงเช้าถึง4 โมงเช้าเจอกันใหม่นะครับกับรายการเพลงสบายสไตล์ดีเจจ๊ะเอ๋เรดิโอนะครับ สวัสดิ์เครือพิมาย ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว สวัสดีครับ